ว้าว ว้าว เป็นตาแซ่บแต่ว่า
เผ็ดค่ะ
โอ้ยว่าแต่ว่าแซ่บสวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
คลิปมื้อนี้นะคะ สาวๆมาซอยกันห้อยดอกไม้ค่ะ ห้อยดอกไม้ไปวัดค่ะพี่น้อง บุญผะเหวดเพิ่นว่าไผเยอะน้องอิง มีงานฝีมือบ่
นี่
โอ้ของพี่ใบบัวเด้ ป๊าดกะสิงามคือดอกไม้นี่ล่ะเนาะ เด็กชายจัดเปิดนอนหลับอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ถือว่าเป็นเวลาทองของพวกหมู่เฮาที่ต้องฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วเด้อค่ะ ป๊าดมันคือมีความสุขแท้ล่ะ อีพ่อกู นอนเป โอ้ตาย มาแต่เวลาเฮ็ดกินล่ะค่ะพี่น้อง โอ้มีดกระส่งเขา แต่บ่เขา กินได้บ่อิงเพชรป่านนี่
โอ้ยนอบักจามเพชรเพชรไปกินได้
สมัยตะกี้อะนะ โอ้ย มะเขือเทศปลูกเองเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ไปโลด มะเขือเล่นติ ตำให้มันออกน้ำแหน่จักหน่อย ใส่บักกอกลงไป ใส่บักกอกให้เขาเบิ่งแหน่นี่ บักกอกนี่เป็นคลังแสงเลยเด้อค่ะ บ่อึด
ทำเลย
บีบบักนาวลงแหน่นี่ สวัสดีคนจ้ะ ใส่น้ำมะขามเปียกแน่เด้อค่ะ
อันนี้เฮ็ดเองเลยค่ะน้ำมะขามเปียกนี่
โอ้ยแพ้กะเฮ็ดได้แล้วค่ะ อีหนู นี่
เว้ยเครือมาสูงจังสิ
หูบ่อีหยังนี่
โอ้โหมะเขือ
เขือหื้น เป็นตาแสบบ่เอง
นิดนึง อันนี้ที่เห็นก็คือน้ำตาลเด้อค่ะ
บ่แม่นผงชูรสเด้อค่ะ นี่ผงชูรสของแท้
ผงชูรสค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อค่ะ
มาใส่เลยคนเฒ่าบ่กิน
ตำตำโคเลโคเลไปค่ะ
นี่น้ำปลาแดกขวด
โอ้ยจะเป็นเอามาสู้เขาไหม ใส่น้ำปลาแดกแจ่ว ก่อนเดียวให้มันสีนัว
น่ะใส่อีกนะ สอนเดียวไฟมันสินัวค่ะว่า
พอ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 
สิบ่เข้มสิหญิง
มาเบิ่งกันเด้อปลาแดก เป็นตาแสบบ่คะพี่น้อง
เป็นตาแสบอยู่นะ
ไปว่าเป็นตาแสบก็บอกมาเด้อค่ะ บ่ค่อยเปรี้ยวคุณแม่หนุ่ยก็สิใส่น้ำมะขามเปียกไปอีก
เนาะคนมักกินส้มเนาะ
ใส่เส้นเลยค่ะ โคเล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  โคเลไปเลยนะคะโคเลโคเล โอ้จะเป็นเห็ดบ่เป็นนะคะ
ให้แม่ตำเองยังสิดีกว่า
เนี่ยค่ะซิม เผ็ดค่ะ
โอ้ยว่าแต่ว่าแซ่บ ใส่เส้นข้าวปุ้นไปเลย บักฮุงเฮิมเด้อค่ะพี่น้อง นี่ ความแสบโอ้ มันอยู่หม่องนี้ มันมีคนเห็นดอกว่ามันตก ว้าว ว้าว เป็นตาแสบแต่วะ เออเป็นตาแสบบ่พี่น้อง นี่
นี่ใส่จัดเปิดกระตือแล้วนะคะพี่น้อง
ตื่นแล้วค่ะได้เวลาอาหารแล้ว โอ
ว้าได้ติดได้เต็มเลย
้ ทำไมหล่อจังเลยครับ ลูก พี่เอี้ยง มาเด้อค่ะมากินตำส้มนำกันแสบๆหลายๆคน น้องจัดเปิดแสบบ่ครับ อร่อยไหมลูก บ่ตอบตื่นไหมเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้กินอะไร จ๊ะกินอะไรลูก เอ้ยบ่มีอารมณ์รวมเด้อค่ะ จ๊ะกินอะไร แซ่บบ่ ถามบ่ตอบเอ้ย แซ่บบ่อิง แซ่บ
เจ้าเศร้าอีหยังแหละบอกเรา ที่หวังดีต้องจึงแน่สองในทางดี สาสติกับคนช้างหลอดทาง พรสาร เมื่อ แนวผู้หญิงแห่งใจสามาเพื่อ
ยามเมื่อหัวลมตอง น้ำสดกสิภา